สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรผิวขาวแบบเร่งด่วนค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ดังมากๆ แล้วก็ฮิตมากๆใน TikTok นะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกเราก็จะใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวนุ่มขาวเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขน เบกกิ้งโซดาก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซี แมคโคร หรือว่าโลตัสค่ะ เบกกิ้งโซดาเราก็จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเขาก็มีวิตามินซีที่สูงมากเลยนะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น น้ำมะนาวเราก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราก็จะใช้สครับมะขามค่ะ ตัวนี้คือที่เราทำเองนะคะ เข้าไปดูในคลิปที่มุกลงไว้ได้เลยนะคะ ตัวนี้คือใช้ดีมากเลยค่ะ เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้นานหลายอาทิตย์เลยนะคะ สครับมะขามเราก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
สำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีทำนะคะ ก็ให้เรานำสูตรนี้มาสครับผิวของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ หรือจะทำช่วงก่อนที่เราจะอาบน้ำช่วงเย็นก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละสองครั้ง หรือว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเรานะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ เป็นสูตรที่ฮิตจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ